วันที่สิบแปดเดือนเจ็ดปีหกแปดวันนี้วันที่เจ็ดสิบสองเดือนเจ็ดปีหกแปดไม่ไม่ไดูวันที่สิบแปดเดือนเจ็ดปีหกแปดเป็นวันที่เจ็ดสิบสองที่ข้าพเจ้าเขียนม,มาชาติโตโรกับวิชัย ขอถวยา,ยายเซนสุสาธายพระสตรพระเวลินและมาต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสารบูชาและอาจารย์แยบูชาใดพบาาจารทั้งหลายขอจิของพระพุทธตั้ง,ง,งมั่นมีส,ละละละมส,สติและรกได้มีสมาธิจนสอนนะเป็นชนะดา้วบริสอเ่อนเื่อนบมดกับพัฒนาใจอดหังสมาสมโตพระขวัาุธรรพระขวัตต่างที่ว่าทีมีสวัข้าตัวะขบวัตธรรมธรรมนอมาสามิสุปฏิปันโนพระขบวัตถมสนนมมนีม บูชาพระพันลีพินาตอรหังสมานสมุทโสุเสร็จปะริปฤกตโตู้ั้ในหิทัลมาโนธานีปรามิหิจติสติยาววชิวังอหังมุธธรรมังสาวังสารังขตโตบูชายมิลาธนะตยังธรรมังสารามิสุตินาวุสจุนุมเทวราสามัญตาจักกวารสุวัตราชันตุเทวตาสาธามังมุนีราชัสสุนันตุสาวขโมขะทังสายเกาเมจารูเปขิริสิขรตเตยันตริเขวิมานีเทเบระเทจักขาเม ตัดวานาคาเในเคหาวัตุมีเขเตปุมาเจียนตุเทวสาราธารวิสเมยยาขคันท่าพนาคาติท่านตาสันติดเคียงมุนีวาราวาจารานสาธาบูเมสุนันตุธรรมสาวนาการโรอายัมบัตันตาธรรมสาวนาการโรอายัมบัตันตาธรรมสาวนาการโรอายัมบัตันตาบรสุทธิว่ะภาคณาการเนื้อโมตัสสะภะคะวะโตอาระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนืโมตัสสะภะคะวะโตอาระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะวะสะตัยสะระณังคัมภาถาพุทธังสะระณังสะหะมิธัมมังสะระณังสะหะมิสังฆังสะระณังสะหะมิตุดิยังภุทธะสะระณังสะหะมิตุดิยังภะทะมะสะระณังสะหะมิตุดิยังภิสังฆะสะระณังสะหะมิตุดิยังภุทธะสะระณังสะหะมิตุดิยังภะทะมะสะระณังสะหะมิตุดิยังภิสังฆะสะระณังสะหะมิภุสสะสะจะกิยาทานะติเมสะระณังอัญญังพุทโธเมสะระณังวะราเอเตนะสัมเมนะสติเมหุนตุสัพพะรา โยติเมสรณังอัญญังทะโมเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจะปะฏิเวธะโนสุทิเมหุงตุสัพพะทานะติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจะปะฏิเวธะโนสุทิเมหุงตุสัพพะทาโวสัตติรัตตานังธัมมัสสะโสถังในเมราตนะโพทัสสะริและเจตังธัมมังนะเมราตนะโพทะวิสุทธิสารังสังขังในเมราตนะวิสุทธิปฏิจิตังเอตังในเมตตารตังวะตะนติยะวะหังสัมมาสัมพุทธะวิสัยะสัพพะธังอัญญายุสตะพะนะโว เขายัเข้าภาษาบอกว่าตังอัสมิตรยมหิบีตเถรวิยถาเดือนเตยกจาวินาทีทะเลสมาสามาเปนโลโารเทเลรษฐาตรจะบาูกทังควมเพียรและงานใมเสีงอดีตศาสถังวินิหิปัน์ที่ต่อสนญหิวิชันยัลุพังโลกรรมหิเหิจิตกาทสราัพีระนใเกสตศสตร์ังวินิพันธ์ที่ตายนาหิววิชันยลุัมหิเกวิจิตกายทสุว่าุตังปิามเพียสตะงานให้สีดาสตังวญญิจิตานมุต่อาิวันั ตุกขะภูมนมุขาสนันก็ตามังไซระเห็นเฉพาะอุะมังอิูษนยามีพานัสสิจกิยยอยู่นเสยะขังสามารถเกลี้สามารถักน้เสอิยาสาธิิตะคุสเดหุปัสวนิยามปานิหิจาบิารนั้นเข้ามนิยมว่ต่สมัหตตนเจรต่นังสารนั้ก็ตามพระินที่บนงขั้นในส่วนนาสมานะุชัมัจจ็นสัตตังสัสสาวะนจิตตาตถารตปัสาเีสตาระตาสปุนเนี่ยนะตัสสะสุปฏเดนะสสกิิเพื่อมุติ โยจะถามธรมะวิเนหิตมนโตลกุตลาไปมยตัวสัสันตสวรสยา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 อยัมหนตวัตุตาเิสเจิโตภาษาตกาโดุสนมกาละสิทธิคาถาโยจากทบาโมหะมาประาโตสัมมวโศโวมุโมาลาสัพพะสาวิณีมุนยันโตปะปรสิเชมาเสนตังวินยมมุธธวันตาเสรสานมามีโลกาสานันทสาวิยะกาส ตัเตสสาเทิงี่วาสาพันตระัจะวินันาเส้มตัสโยตัสสัตตุตสิสิโลกัสวิสุิมขังนี้อนิเกตธรรมาสัตาลิสัตาโหสันติการสิจโนธรรมวันนางเสดสนน้มามีโมหะพะลงอุปสันตาฐางตัณเตศสเทศเชืเอิงที่วามัาพันตราลจะเปนหน้าเส้มเส้นจะธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกาสปาโ สัสสะโตสันเตรียาชะโกวิจฉะวาตาตะทังังวิธีตังกะรณตุตะขะวานะรังสัมมะเสยยะติตันเตสะสาเตเสยะเสยยะโหตุสัพพังตะระยะจะวินะสัมเมนตุสวัสสะนะโมคาระอัตตกะคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะหิเสโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสะวาคาถาเสวะตินิทานะโมมะหากังสังฆัสสาภิกขะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมอามะกะทิตัสสะสะวะตุเตยาสาภะนะโมกะระปะภาวะเยนะวิขะสะตุภะระวะนะโมกะระภะเวนะสะวะติโหสุสัพพะทานะโมกะระสะเตเชนะวิถิมะเหอุมิเตสะวะเตสะสะวะมะเตโลสะตะวะปะทาศาสนาอุวิตาริเยปะกามุงเนสังโลเมบิลสิยุง ส it hi, no ute, ัพเพวิเชตสังขานมาพี่ตัยสนมรนติสาบุติสิสับักกาเตชเนสุตาติมาสมะคะมหาสมัยสุดเอวเมสุตังเอกังสัมัญบัคขวาสัยเกสุเวหาติกัเรวัตุสมิมหาวมาเหตอเบหูสังเคนะสถิมันจะมเตหิเบือหูสัตสิหสัพเพวะ่าอรหันเตหิท่านสัจะโลกวาตุหิเทวะทตยโพเนสนิปติตามิะคมันธรรสารยาเิือหูสังขะ อัตขโคจตุนสุทาวาสากายิกานางเทวานางเอตตาหุสิอะยังขอบวะขวานสเกสุวิหารติกาบีราวัตุสซมิมมหาวนามหาวันิมหาตาบีขุนสังเคนัสติมันจัมมเตหิบีขุสติสเพวะระหันเตหิถัาสหิจารุกระตุหิแตว่ตยเยปเยนะสันิปติตาหุนเตปะว่ขวันตังตัสานายปีขุสังหันยนุนัมไยัมบิเอนะว่าขวัเตนุปัสังเกมัยว่าอุปัสังเกมิตตวะ่าขวันตตัสติเกปเจงาคาถาปัศยามัติ อาตโหตเทวตสยาธาปีนดมาเพระบว่าปุริสุขสมินที่ตัางว่าบางภาษาเลยภาษาลีตังวาบางสมินเยะเอวเมวัสุทาปรสุเชตเชวสุนตาลหิตาขว่าตัวบุรตัปตุราขงสุอตโตเทวตาพระคนต่างอุบาเทตวายกมตอัสสุอิกจต่างทีกเทวตาพะคว่ตสัติเจริมาคาังอุปสิทมหาสัมโยปปันนสมินเทวกายาสมาฆาตาฆาตธรมหาธรรมะสมมยุชิตาเยาวะปราชิตาสารันติ อาตะขอปาราเทวตาพะคำเป็นตสันติเจมาคาถาอาวสิตตารัตที่ขบวสมาตะหังสุจิตังอตโนอุชกามคสุสาตะทวันนีตอนนี้แค่แต่วัยอนที่ยัในระคันติปนีตัติอาตะขอปะราเทวตาพะคำว่าตสันติเจมาคาถาอาสิเฉตาวาขีรังศิตาวาเปริขังอินทขีังหงายชั้มะนาชัยเตจเรนติสุทวิม่นาจักรภัสตะสุสุนคติอาตขอตาเทวตาเสียถาเป็นมาเพื่อมบริสุทธิสมิทิตมาบัง ภาสาเียบสาษทีวาสนาสมิญชัยยะเอวเมวะสดางวัสดุเสสุเทวบส่ันตะัิตาปะควตุปุระตัวบระหังสุอันตขอพระพุทภมท่ศีุะพเวตสัจสุโลกระดูสุเทวะตาสานิปติตังติตถาคตังนายาพิขุสังขันจา ยปิเตปิเขยเฮสุงนิตามัทนาังอรหันต์ตสมมาสัมปุทาเตสัมปีพระคอมันตานังเอตตาปรมายะวะเทวตาสนิปติตาเหสุงเสยยะถาปีมาหังเอตาลหียปิเตปิเขยเฮสันตุอนคตามัทนานังอรหันต์ตสมมาสัมปุทาเตสัมปีพระคอมันตานังเอตาปรมายะวะเทวตาสนิปติตาเหสุงเสยยะถาปีมาหังเอตาลหียปิเตปิเขยเฮสันตุอนคตามัทนาังอรหันต์ตสมมาสัมปุทาเตสัมปิ พระความตนังเอตบรมายาแมเทวตัสสานิปติตาะวิสันติสยถาปีในไม่หังเอตราชีอาจิชิสามีพิฆเวเทวกายยนังเทวนามมิติตยสิมิเทวกายยนังนามมิเทศิสฐานีพิฆเวเทวกายยนังนามมิตัสูนทาถาสตุตังมวันสิการเราฐานพาศิษฐานีเอวมันเตติขอเถวพิขูเพราะว่าตัวมันจะสูงสูงวัคควาเอตถ้าพระบูสิโลกมรุกษสัิยะถาบรมาสัตสิตาเยสตาคิดได้ข้าพระรามเอตราช ภิกษตาตาสมาอิตาปุตตสีหามัสสลีนาโลมหังสาเปสาโมโนโอทาตมัสสาสุธาเปัสาสนามนาวิดาบิญโยมัสสเตยะตบวเวเนกะเไปโลถเวตโตอมัณติยิสทาสามิกเฆสัสนีนะเตเทวะกายาปิจตนันเตวิชนาถเวขโวเตจเตวตบวมขดุงสุตวะปุตตสัสสสนังเตสามปตระหุยานังอามุสสานัทสานังอภิเกศตมะรุขุงาตสาสังอัตสตาเลิงสเตัอิเกสตสานังอามุสสานัทมะตสุงอภิเกศตมรุ ถ้าขงทิศสภาบุดาของศาสาพังอมินยะวิคิตะวานาสกุมาต่โตอเมนตีสถาสาวก่ศสนาเนะเตนเทวกคยาไปแนันแตวิสนัพเพชโวเยาวังเกตีสามิคีไรยะนบุพสาสตาสาววยะขับุมากับไปรัฐวาลอิทิมโตสิติมโตวันนมนโตยกศสนาโมธมานาไปชมววมควราสัยมิงวันนั่งชนสายไม่ว่าแต่ยกนานันต่บนีโนอิทิมโตสิติมโตวันนมนโตยกศสนาโมธมานาไปชมวิคนาสัยมิงวันัง เอเจตสราสาสายขานันตวานีโนอิเดมันโตชิตุมันโตวนมันโตยัสสินโนมุธมะนะปิกมุมิทุนาสัมมิติงวานังเมื่อสัมิธรรมปัสสายขานันตวานีโนอิเมนโติตุมนโตวนนโตยัสสินโมุธมานะปิกมุมิทุนาสัมมิติงวานัจุพิโรลาชะไขกบะปุราสีเปสนมินังสัตตสารังขานังปยโรปัสติกุมิโรลาชะไขเกศวะบัขสัมมติงวานัง ปุริมันจะทีสังราชาทัตตวะบสสดคณะานังทปฏิมาลชายสิทตาปิตาทาบวอินทนามามาบารลอยดมันโตสุดมันโตวรรณมันโตยาสัจสีนโมธรรมนาบปการมือคนนั้นสนึงวนังถ้าขินัจตทีสังรลชาปุริมโตบบาสสติดคณะบารนังาริปฏิมารัชายสิสกุตาปิตาทาบวอินทนามามาบลอยดมันโตสุดมันโตวมันโตยาสัจสนโมธรรมนาบกมือนนั้นึวนัง ปัจจ uh sa ah ay sa ุบันจติสังราชวีบรษปะขอภาษาสตินาคานังอาทิปติมาราชยาสิโสภตาปตาสาภาวอินทนามมาบาลายเตมนโตชิตมนโตวันมนโตยัสสินุธรราปิจมุิอนสมถึงวนังอุตลันจติสังราชกบเรตดภาษาสติยะคานังอาทิติมหาราชยาสิยาสโภตาปตาสาภาวอินทนามามาบาลายเตมันโตชิตมนโตวันมนโตยัสยัสสินุธาิจมุนอันเสริมถึงวนัง สุลิมาทิสังทัตถทงยินนาวิโรห์โกเชมนาวิของกเบโรตาลินิสังตารติมาราชาสัมมันตาจตุรสทัทรามาหังสุวิกาเวลทเวเดสามยาวิโนตัสาวเวนจกนิการสัทธามยากเกณทูเบเกททูวิทูจวิโตสาสันทโนกมวเถรโินุคนิยนิคันทุจปานโทโอปมมัญโยจเทวสุโตจามาติจิเสนจากครโลราชชน สัพพะคมันุขสขโาถึงพื่ดูสุดเสสวาใส่เตจเนจะราชโนคันตะบาสาราชุบิมมทมานาปิกรมุิภันสริมมีถงวันังอาตาคูนาภาษาคาเวสาราสาธัสการกรรมราชัตราอคูบยาคาสยาญาถิพยมุนาทัตตะถาคุนาคยาสสินโเอลาวานูมาโนโคสบะาสรมมิถึงวันังเยนคารเชสาสาริตทิพาทิชาปิขีวิสุตธจักรขวะาหยสัต์เวนะม่เฉะานสิตาสุนะ อิติตาสนังมังอภิยันตนะขราชมาสิสุปนโตเขียม่มกาสีพทโธสันหายิบาหยีโะหนตาาคาสุปนารสานัมกาสุพุทังสิตาิสิราเทนะสามงังอุสราสิตาปัตตโลภาษเสเถทิพนโตยัสสิโนกาลกัญชามิสมาสุาธนเวขสาเวปสิติสุติจิตจะปหาราตุุบุิสาสตันสิจะพผู้ิปุตานัสัพเพเวโรจานะมกาสานังอิเสนันปหุพุทธมกขะโมงสเปานิพันตเวหุนสัพเพนัง อภิชาตเทวปฏิวีตรแตโชวยศตถาเขาบอกว่าดุนาวุรณาเสวรสมุทรยัสสาสาสหะเมตตากิดุนนาการิการโอเทวายัสสินโนทัศเสตราชสาางกยจสเพนนั้นตะวันลีโนอิทธิมันโตสุทธมันโตวันมันโตยัสสินโนมุทเมนาวิจงมุขกันสเปนถึวันังเมนุูตกเทวาสหาลีจาสมาสยุทเวิยะมาจนนิสาปนิสาเทวจนถ้ามาคุปริกิตาสุเรียสุภินิสาเทวสุเรียมาคุปริกิตานะขาตตานิปุระิกิตาวาขุมมันถ้าบารากา วะสัญญังวาสัพพะสัตตัสสะกะวัคะปะริณัตตัสสะเตตัสสะธัสสะตะนกายะสะมะเนนะตะวะนิโนเอติเมนตัสสะติตุเมนโตนะเมนโตยัสสะสิโนมะธะมานาเป็นะจะมุนิคุณะสะมะติงะวะนังอะราโคสะปุเตระวะสะระมิชิชิขะริวะอะริตะกะจะโลสาจะปุญญะมาบุพพะลิภาสีโนกุรุนาสาธัมมาจะอะจุตตะเจนะสะกัสสะละยะนุจิราหัวหัวสะวินิสิโนทัสสะเตนะสะตะนกายะสะเปนะนะตะวะนิโนเอติเมนโตติตุเมนโตวะนะเมนโตยัสสะสิโนมะธะมานาอะธิชุมมินิคุณะสะมะติงะวะนัง สามะนมสามะนะมุสามนุสตะมะคิดาปุตุศิโตุิาอาถะหายยเทวายจาุวาสินโนปราคามาปราคาขัวเทวายาสนนถ้าเศเดชสัตยกายสเปนัตตบดินโนมันโตชุดมนโตวันมันโตยัสินโนมไปกรมมคนอาศนึกว่านังสุกากลุมหาอุลาวยขาณาสาวทาตาตาใครหาปะโมขาอเทวไปจากคณะ สตัมมะตาหาะมสกตยสุโนทะเนงอาคาปุโนโยทีสามิิเตทัสสัทธากายาสเพนนันตนิโนอิเมนโตชิตมนโตวันมนโตยะสสิโนมธมานาเป็นกรมวคนสศมตวนเมีาตุจตายามากตกายสุโนลามตกาลามสิาสุติมานาสวจะอาสวานิมานตโนอาหาขบารนิมิตาทัศเตทัสสัตถะกายาสเพนันตอนิโนอิเมนโตสิตมนโตวันมนโตยะสสิโนมธมานาเปกรมคนอาศรมตวหน สัตเทีิย่าสเพนนั้นต่บานีนอนมนามันว่าเยนะอะคสิงห์เเนสัติศาสหตบุทาสติม่เขียนหลังออกข้าตินั้นนมาสวังที่เขียนบอกข้าวตระนาคทางสังคังวิทยาาสังสปาระมปรมตตาจัปุตตาที่มาตัวสังการเมอรตส่สุสวะคข้าสมิติมนันศาสาพระมโการนังหมาพระมัทฟิเตติติปพะนโตสิทธิมันโตเปสมาคายโยยสโส Tasetaizara hobetzeka vasabatino te sanjamastawa kha hanito brevareto dez sapebeketan sui tebe sumake manase na eta kanathamata aichana padamutova samanta brevaret hamen monzithakorzinan edeta tamae sanok เรืงัเ่าวยพกุลเมียโคตนายตัวสวิสกตทัโสมันจะถาว่าทีสังกโตสย่าเสตัสัพพะปิญญาว่ิสิตมันนาขุมาต่โตอมันติยสัทธาสาวิเยสนแต่เปวกยาเป็นเตวิชนาตะกิขาบวเตวิชนาตะพิขาโวแตจะอตบมเกลุสตวุเาศสนามีตาไรเปะการบนในสังมันเป็นชื่อ สัพพวิจิตตสังขาราปยจิตายะสสิโนมะธะเตสาโพธิสัพพะกาเตชะเนสุตะคณะสุตังอเสวนะสภาลานังปะนิณนังสะเตมะนังปุจฉะสปุชะนิยังนะงะตะมะคาระมุตะมังปะติรูปะเตสัพพะโสสัพพะเพสังฆะทะปุญญะตาตะสะมะปะณีติใจกะมะคาระมุตะมังพาหุสัจจังสัจจังวินิโยจะสุขิโตสุภาสิตาตะยะวาจาเอตังมะคาระมุตะมังมะตาปิตตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทาราสังโหอนากุลากรกมังตะเอตัมมคตัมมังท่านนั้นจะทำใม้จดิยาสดยาถกานันจะสังโหอันละัชานิกรรมานีเอตัมมคตัมังลรติวัติปปมัชปานาสัญจะสัญญมุ่งปะมาโทจะทะเมเอตัมมคตมมัง้ารบจิวาโตจะสันจิจตกตันยุตกาการในธรรมะสาวนังธรรมะกัสเอตัมมคตมัง คันตสอบวจสาสามะนันต์สัทสันนการนันทรมัสการสเอตามาคารมุตตมังจะพอจะพัฒาจะเรียนจะอาเลสชาจะทัศนังนิพพานสัจจิกริยาสัยเอตามาคารมุตตะมังพุทธัสรโลกตะามีจิตตัญญสนะกรรมปฏิอโศกัรมวิรสังเขมังเอตามาคารมุตตะมังเอตาติสัยกตถวานะสัพพัทธมปราชิตาสัพพัทโสถิขสันเดนเตสังมาคารมุตตมันเตวุสราตระพต ยินกินจีวิธังอิทาวาหุรามาสศเกศสวายานัตตนิตังมโนสมาอติตถาเตตตถาคเตนะอิธรรมิพุทธะรัตนามณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหองตุขายังเม่ราขังอมตะปณีตังยะทาชกาสยยมุนีสัมภิโตนเตนะธรรมเณรสมาติกินจิอิธรรมิสังธรรมเณรัตนามณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิหองตุยังพุทธเสถโธปุริวันยะยิสุจิงสมาธิมานันเตพิลันยมาหุสมาธินาเตนะสามโนวิสัตถิ อิธรรมปิธฏมเมรัตนามณีตังอเตนะสะเตนะสะวัฏิหงตุเยบุคราอัตถะสัตตังปัสสะถาจัตตาลิเอิตายุนิยุขานิหงตุเตตัคิเนยสุขัสสะสาวะเอเตสุทินานิมหพลานิอิธรรมปิสังเคระตนามณีตังเอเตนะสะเตนะสะวัฏิหงตุเยสุบุยตามะนันสันทันเห็นนิการมิโนโขตมัสสะนันภิเตปติปตตาอมุธรรมไม่คหยหันและทำมุธานิพุติพุทธิพุนเชมาในอิธรรมปิสังเคระตนามณีตัง เอเธนสัตย์นัสบอดีฮอตุยคีนังบุรานังนังนำหน้าที่สามพระังเวลาตายติเกวิสฉิมีแต่ขีนาปิชาอาุรหนสันทาริพันธิตีลายยถายามบรีโบทำเมลตันธรรมเนีตังเอเธนทำมป็สังเรตตันรมเนีตังเอเธนสัตยนัสบอดีฮอนตุบุษฎสัมบุษสวรรค์อัตาหาเวชิตังสโยยะสยังอิตาลาปชาอาตทันตัสัอตทันตะสะโปจสะ โพสสสิจังสัญญาตา,าริโนเนวเนนะเทโมนักันนัโพนัมาโรสาภุมุนาชิตังปชิตังกกย,ยิราตถาลูปาสาัสสะชนตุโนโวสุจเกสเบตสุทธาสิตามิทางพระคุปตาสนานาปัสสตตาอรหะตตาสมะสัมปเทนยทัยถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมาปรายะมาอิติกิรายะมาปิตักสัพพทานในนัมาตะเจตุมาเนียข,ยข,ยขยปปะเหนะมมาพระพุทธปฏายะมา สมโโนายทธาตุเมเหตานั้นชเนยาอิเมธรมกุสลอิเมธาอิเมธรมกุอกุสรอเมธามอนัมชาชิอมามาิญูขใตอิเมธามาสัมมาตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสัมไวตติอัตตุเมเหปเจายยธายธาตุเมเหตานั้นชเนยาอิเมธรมกุสลอิเมธรมอนัมวัชไอมธมามาวิปูส萨ธาอเมธมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสมทันติ อาถตัเมหิวบาสัมป re ัญชาวิหารายาถาสุมมสดุปะนียสุปะเนียติเชวะมัปะมายุงชดุปะนียตัสาสันติตาในไอตังพยมวะรเนเปยขามาโนปัญญานีกายดาถาสุขาวหานีปะเนียสิเชวะมัปะมายัสดุปะนียตัดสานสันตาในไอตังพยมะรเนีปยขามาโนโลการมสัปพเชสันติเบขโยถ้ากายยณสัญญามวจายะอุทัเจตสังตังสัสสปยสัสสะ สกลมาหังเตสานิสังโสสะเมสุติเนโสคะมาหังเตสานิสังโสสะเมสุติเนนะทุกขเตปัสสติธัมมาจริสัพเพสังขาราอนิจจตยถาวายเนยปัสสติอถานิมีตุเขสํมะขุวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขตยถาวายเนยปัสสติอถานิมีตุเขสํมะขุวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตยถาวายเนยปัสสติอถานิมีตุเขสํมะขุวิสุทธิยาปะสนะนะกะจะโลกอปนะกะถานังเมเจตุเตยังมุตติกาเอตตัญญายะเม ทาเวคันเถยปนะจังพระหงเวสรังยันติพระพุตานีมานีจะนามุลขัสเจตยานิพัทธิยตัดเชตาในตางของสร้งเขมื่ในตางสนัมุตตมงในต่างสารนัมาคำว่าสาวุตขขาปมมุจจะติโยจากพุทธันจะำมันจาสังฆาจารสานขาตตจาลีเอเสจานีสมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขารุ่ปาทานทุกข์าดสัจจะอติกรมงอาเดียนจะถังชี้กันทุกขูปัสมะคามินัง เอตัางขสรนักเขียนมันเอตัางสารนโมตัมมันไอตัางสารนละมาคำว่าสารพุทธข่าวมุญเจตมาเปิดเทใจกับราคาถาอันติดจ้งนั้นนะมาเคลื่อนยานาปฏิการเชออนาคตังบุคคลไม่ควรความเมื่สิ่งที่ลงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะตธาติยะยะธาติตามหินั้นทั้งอับปัญจฉานนะค่าตังสิ่งใดลงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอะไรไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธรรมะแต่ท่าแตทาไม่พอาจสร้างหิรังสรงกุปังตามวิธานะพุทธหายเ่ก็บุคคลใดเห็นเช่นธรรมปัจจุบันไม่ง่ายง่ายไม่ขอนแขยงทำเรื่อใดบุคคลนั้นควรเจริญธรรมนี้ให้กุบงเถิดช่วยไปกิจากมันต่มังโกชญามัทเรสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครโดนจะรู้ความตายในวันพรุ่งหน้าหินสั้างขารใจนำมาเฮซี่นำมาจุนา เพราะความขัดแย้งกัมาโุล่าผู้มีใจในใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังมิหารามาตาเป็นอโโหระตามมะตันติตังตังเวปเทกะโรติติอธิคตสันโตอธิคตาเตมุนีเตภะมุนีผู้สงบที่ย่อมได้บุคคลผู้มีบุคคลติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดข้างทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วว่าผู้มีนาติหนึ่งเจเรเดินด้วยของการชนีแลบุษฏินหาปเจเรฆนณะปาถัดชาลาธรรมมุนิชรารังอานาเตโตเรามีความแก่ไปธรรมดาสาวรูปเพื่อควแก่ไปไม่ได้ พระยาธิธรรมโมหิภาโมหิไม่พระยาธิเห็นหน้าติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจ่าแล้วพระองคเจ็บไข้ไปไม่ได้เมื่อน่าทำโมหิเมื่อนั่งเหนหน้าติโตเรามีความตายเป็นนามดาจ่ายแล้วพระองคตายไปไม่ได้ใสเพลีบีหิตมาในบีหินานาภาวมวินาภาโมเราจะเป็นเป็นต่างต่างคือว่าเราจะต้องพระพ่อจากของรล่าของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมะสั่งกรมหิกรรมทายาทกรรมโยนีกรรมพันธุกกรรมะปฏิสาตโน เรามีการเป็นของตนมีการเป็นผู้ให้พ้นมีการเป็นเกิดมีการเป็นผู้ตามมีการเป็นที่เพิ่งอาศัยอย่างกามังเกดิซามีการและยันางว่าแบบเม่กางว่าแต่สาธทายาโทปุพิสามีเราทำการมนใดไว้เป็นมุลหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกองการเสดไปเอวาวิหารมาตาเปิงหัวแล้วแต่มื่อตนที่ตัง เอ๋บางทีอาจพินานณาประจวบคิดตาพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกุๆวันเชิญบะสวยเทวตาเออเชนขาคาถาทุกขขาป่าตาสันนิทุขาพยาป่าตาสันนิพยาเศร้ากะป่าตาสันนิโสกลห้องตุ๋นสาเพปิีฟานนิโนเอตวตาจะอมเมสัมปทังปุญญาสัมปทางสพเพเดวานุโมทันตุสัพพะสัมปฏิสิทธิยาทานังท่านังดุจทายศรีลาลาขันตุสัพพะทาภาวนาพิจารณาหัวตุขันตุเทวตาข้าตา สัพเพพาวรปตาปัจจกานั้นจะยังพระลังหันตานันจะเต็มนนรักข้พันธมิตสัพพะโสสัตว์เทาปิธนาคาถาห่านทำอยังปฏิธานาคาทายยภพนมเซยาเทวตาตันติวิหารวาสีีทุเปขดิิขะเดตหิงตหิงธรรมทานในนพนตุบุชิตา สัจการเตถาวิหารมันเทเลเทระจัมะเช้านวกาเถรพิเขสาลาหมีกาธานาปัิอุปัสกาขมาเจเตสนิขมาเจอิสราสปานุพูตาสุขิตาผู้เินเตยชาลาวิชายเยปิดจะอัตสัมภะบางเส้นเสษตชชตาตบุปปาติยานิการนิยานิขังธรรมาวันังปฏิเจตสเปปิดผู้ภาษาครตสังขยังถ้ตุจิลังสตังธรมโธรรมะทาราจักรทาราหตุสัมมะเขาวาจะอัายาจะิตายยจัก อเมเหกะคะรวสัตว์ทำวสัตตปิดทระจิทรโนวติสัมปะปุญีามะทำเม,มอริยปะเวทีเต,ตบุษชั์พร,ระปฏิทานาสัทถาท่านทำไม,มยังปฏิทานะค่ะถ้ายอยู่พนามาเซ ปัญญาเศทษานิกาตาสายเย็นในนี้กาตานิเมตสันสัพพีโนของตัวสตารบ้าตาปะมาน่ากาเยปิยาขุ้นนโนตาจายไมหังมาตาปิตาทายโยติธานีจัปปฏิทาวะอเนยเมื่อสติวิรุโนสตาริธันติโลกัสสัมมเจพุมาจตุโยนิกาปัจจยกัจติวุกขาระสังสาราพราว่าพระเวยาตังงยิ่ปฏิานาเมนะโมทันตุเตสยังเยปิ เยจิมาณปะชาเน,นติทดดเทวะเดชสนิเวทยุงสมัยยานนันปุญญาังนโมทนะเหตุนาสาเพสาตาสาตาหงเถอเวลาสุขาชีวิโนเข้มพระปัทธรสัพพุลตุเตสัสาส,าสิชาตังสุภาข้อสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจะเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าจะทำนบบน,นี้และแห่งบ,บุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าจะทำะแล้วคือสหลอดนัยผู้เป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ข้าพเจ้าได้เห็นเลยแม่ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทางลายอื่นที่เป็นกลางในเบวินเตอร์อยู่ในโลกกันอุภูมิสามกันในกัมดาซีเม่ขันห้าลาขันหนึ่งลาขันสี่ท่องเที่ยวในพวน้อยและพวใหญ่สัตว์อะไรทราบแค่ใด้ส่วนบนของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์นั้นจงมทนาเองเถิดก็สัตว์อะไรย่อมไม่ทราบกันใด้ส่วนบนของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งการสัตว์นั้นเพราะเหตุคือโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้วขอสัตว์ตั้งปร่งต่างอย่างเบวินอยู่เป็นศพเสมอเถิดและจนถึงเอ็กเเเเนนนตออร์ขขควาามดีงงสสสั้จจำธุ ด้วยอน,น,ยนุภาพแห่งศาสนาอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์ของการบูชาพระนรัตไต้ด้วยการสัตย์เทยบทสมมด็พระสวดพระเวทและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้า,าเจ้าจาะด้ทั้งธรรมและได้ทั้งธรรมขอเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสัตย์เเทยมนต์ธรรมะและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนพรให้แก่ข้าพเจ้าเราเถิมงคลพระกิงพัยดีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายอื่นที่สามสามสิ่งสร้างขึ้นทางนี้ผ่านมาและที่จะสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเป็บด้วยอนุภาพแห่งความบริรักษ์ขมูลคนในพระหารต่างๆขอจงสำเร็จสสิทธิประการด้วยเทิน